ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ค่ะ ยังคงนำภารกิจต่างๆของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบเช่นเคยค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลนะคะ ชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว เข้าให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัย เนื่องจากมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะคะ ประกอบกับมีลมกันโชกแรง ส่งผลให้ต้นไม้ใหญ่บริเวณชุมชนหักโค่น กีดขวางทางถนนภายในหมู่บ้าน โดยดำเนินการตัดต้นไม้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ให้กับผู้ประสบภัยพิบัติ เหตุลมกันโชกแรง ณ หมู่ ห้า บ้านซอยสิบ ตำบลขุนทะเล อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ ได้จัดกำลังพลค่ะ เข้าร่วมกิจกรรมสร้างเส้นทางข้ามนะคะ ให้กับ พื้นที่ในโรงเรียนค่ะ โดยร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ โดยดำเนินการจัดทำสีนะคะ ทาสีทางม้าลายให้กับผู้ขับขี่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน และก็เพื่อเป็นการเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่ และปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด เนื่องจากเป็นทางข้ามม้าลายอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนนะคะ กันที่โรงเรียนราชวิทยาตำบลบางนาค อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะ